สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่160วัดสารนาถธรรมารามโดยหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรพระปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเปิดรับสมัครเรียนสมาธิแล้วหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่50ประชาชนทุกท่านทุกชั้นวรรณะและทุกกลุ่มอายุสามารถสมัครเข้าเรียนรู้ได้ภาคเรียนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นมีอาหารกลางวันและอาหารว่างบริการฟรีทุกวันห้องเรียนติดแอร์ไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาวไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านสมาธิก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนรู้ได้เรามีพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081-781-2456 หรือที่ 099-218-4987 เริ่มปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 นี้เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 160 วัดสารนาถธรรมารามอำเภอแกลงจังหวัดระยอง